สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิว Beautiful Time อีกแล้วนะคะ วันนี้บิวนัดกับน้องๆไว้นะคะว่าจะไปซื้อของฝากกันนะคะ ก็ตอนนี้รอรถไฟอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปที่ Rinku Town กันค่ะ บิวลงจากรถไฟแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้บิวอยู่ที่ Rinku Town นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินคันไซนะคะทุกคน วันนี้บิวมากับน้องๆนะคะ จะซื้อของฝากกลับไทยนะคะทุกคน ตู้กดตุ๊กตาเพียบเลยนะทุกคน โอ้โอ้เพียบเลยนะคะ คือกว่าจะได้เข้าไปช็อปของก็ อันนี้คือแบบล่อตาล่อใจมากเลย อันนี้จะเป็น signature ของ Rinku Town เลยนะคะ ของที่นี่เลยนะคะ ชิงช้านะคะ คือไม่กล้าขึ้นนะทุกคนมันสูงมากเลยนะเนี่ย สูงมากเลย คือแบบกลัวความสูงเลยแบบขึ้น <laughs> ไม่กล้าขึ้นนะทุกคน ตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้วทุกคน ว่าจะพากันกินเนื้อย่างนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะทุกคน อันนี้บุฟเฟ่เนาะ บุฟเฟ่ผู้ใหญ่ สองพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย เยน เด็ก หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สามขวบนี่ สี่ร้อย กว่าเยน เดี๋ยวถามก่อนนะ ห้าคนใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอ้ยตัวเต็มมั้ย อ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> พี่มองไม่เห็นเลย แต่เดี๋ยวนะทุกคน
เขามันจะ
เออ บิวมองไม่เห็นนะตัวเล็กมากเลยเขาบอกว่าเป็นคนจีนหรือเปล่าก็เลยอ่านภาษาจีนไม่ออก เลยอ่านภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไร อ่านบอกเฉย
Please return your อะไรอ่ะ
ไม่เอาอันนี้กลับไปด้วยเหรอ <laughs> อ่านมันตัวเล็กอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ เนื้อย่างที่นี่บุฟเฟ่นะทุกคนเมื่อกี้บุฟเฟ่คอร์สนะคะประมาณ รวม แวต แล้วก็มันสองพัน สองพันสามนะคะบวกบุฟเฟ่ drink ก็ประมาณไม่ไม่ไม่เกินสองพันห้า เดี๋ยวบิวจะไป ตักอาหารกันนะทุกคน
นี่นี่คืออะไรอ่ะ
เนื้อเพียบเลยนะทุกคน
อันนี้คืออะไรพี่บิวลองดู
ไม่รู้ โอ้อันนี้แบบว่าสไลด์แบบว่า มีแบบสไลด์สดสไลด์หมักนะทุกคนเยอะเลยนะคะ อันนี้เนื้อเนาะ
อันนี้ไก่
เนื้ออันนี้หมักเกาหลีนะคะเนี่ยใช่ค่ะไก่ หมักเกาหลี อันนี้ก็เนื้อนะเนื้อ เนื้อเนื้อ ฝั่งทางนี้อ่าเป็นหมูเผื่อพี่บิวด้วย บิวไม่กินเนื้อนะทุกคน กินหมูกินไก่นะแต่ว่าไม่กินเนื้อนะ โอ้โหสไลด์มาแบบ น่าทานมาก เอามันไปด้วยนะ หมูติดมันหมูติดมัน คือเขาหมักน้ำซอสอย่างดีเลยนะสามชั้นนะ ในส่วน drink bar นะทุกคนเครื่องดื่มนะคะ น้ำอัดลมชากาแฟนะคะ มีหมดเลยนะทุกคน อืมเน้นกินผักเหรอคะ
เน้นผักค่ะวันนี้เน้นผักนะคะดูหุ่น
อ๋อ อืม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ น้ำจิ้มเนาะ มีแบบมีโซมี
พี่บิวกินกินอันนี้ไหม
ถั่วเหลือง เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยก็ได้ แต่อย่าเอาเยอะนะ มี กระเทียมมีหอมนะ อันนี้จะเป็นกิมจินะทุกคน โอ้ อันนี้ซาลาเปา อันนี้น่าจะเป็นโอเด้งไหมทุกคน ใช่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  โอ้โอเด้งนะทุกคน ร้อนๆเลย โอเด้งนะ จะมีส่วนของไอติมนะทุกคน มีหลายรสเลยนะคะ มีช็อกโกแลตชาเขียว ช็อกโกแลตชิค เยอะเลยนะ ก็ ทำไอศกรีมแบบโคนนะคะ แล้วก็โซนเมนูของสลัดนะทุกคน อ๋อ ฝั่งนี้ของหวานนะคะ ของกินเยอะนะทุกคน ของกินเยอะมาก อันนี้ เป็นโซนพวกขนมนะคะ ขนม วาราบินี่ก็จะเป็นพวกไก่ทอดเนาะ ไก่ทอด มีทาโกยากิ ยากิโซบะ นี่เป็นข้าวนะทุกคน เป็นข้าวทะเลนะคะ อันนี้เป็นทะเลเนาะ อันนี้ซุปมิโซะนะทุกคน อันนี้เป็นซุปข้าวโพดเนาะ นี่นะคะ เยอะเลยนะทุกคน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำอูด้งนะคะ ทาน ทงคตสึ ทำเหมือนแบบบาร์ก๋วยเตี๋ยวทุกคน ถือว่าของกินเยอะนะทุกคน ก็แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ในราคาประมาณ สองพัน รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะทุกคน สองพันห้าร้อย เยน ก็กินกันก่อนนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม โอ้
ไอ้สีขาวน่าจะข้าว
ข้าว เอาข้าวไปหน่อยดีกว่า ทะเล เราจะตัก ซุปมิโซะด้วยนะทุกคนชอบกินซุปมิโซะ น้ำลายไหลเลยตัวเองค่ะ เอ้าลืมเอาช้อนมาเนี่ย อืมข้าวทะเลอร่อย อร่อยมากเลยถึงเครื่องทะเลเลย เดี๋ยวนะเราลืมน้ำ คือแบบของกินเต็มโต๊ะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าลืมน้ำลืมน้ำเดี๋ยวอร่อยทุกคน
อยู่น้ำอะไร
ขอน้ำโค้กค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บเคลียร์โต๊ะแล้วนะคะทุกคนอิ่มมากๆเลยนะคะ เขาให้เคลียร์จานเก็บจานไปไว้ที่ ที่ชั้นเก็บจานนะ โอ้ยอย่างอิ่มเลยทุกคน อิ่มมากๆเลย แต่ร้านอาหารก็เยอะอยู่นะคะ ตรงนี้ มี ไซเซริยาด้วยนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นร้านอาหารอินเดียทุกคน มาถึงก็กินแวะกินเนื้อย่างก่อนไปช็อปนะคะ เติมพลังก่อนไปช็อปนะคะ แต่ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่า Rinku Town นี้ก็คืออยู่ใกล้กับสนามบินคันไซนะคะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวที่โอซาก้านะคะ ลงสนามบินคันไซก็นั่งรถไฟห่างจากสถานีคันไซก็สถานีเดียวนะคะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นวิวภูเขาแล้วทุกคน อยู่จะพาทุกคนไปช็อปฝั่งนู้นนะคะ ก็คือมีช็อปหลายๆช็อปมีแบรนด์หลายๆแบรนด์เลยนะคะทุกคน วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ เหมือนจะมีฝนตกนะคะ แต่ก็บรรยากาศดีไม่ร้อนมากเหมาะกับการเดินช็อปมากๆเลยวันนี้ อันนี้จะเป็นแผนที่ guideline นะทุกคน ริงกุพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีสถานที่ให้ช้อปปิ้งหลายๆแบรนด์เลยนะคะทุกคน เยอะเลยนะคะ อยู่ที่นี่ก็ใกล้ๆกับสนามบินคันไซนะทุกคนมาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะอดใจได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ บิวเดินเข้ามาช็อปช็อปแรกนะคะ ของ Adidas นะคะทุกคน คนเยอะมากเลยนะคะ คือแบบเขาก็ลดราคาด้วยนะคะวันนี้ ซื้อเยอะมากๆเลยกระเป๋าหมวกรองเท้าเสื้อผ้านะคะ เยอะมากๆเลย
本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。ただいま店内ではさんじゅっパーセントオフの大変お買い得なスペシャルセールを開催しております。
คือช็อปแรกก็ละลายซับแล้วนะคะ แค่ช็อปแรกนะคะ ยังยังไม่เดินไปช็อปอื่นเลยนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีนะคะทุกคนไม่ค่อยมีแดดนะคะ อากาศกำลังเย็นๆพอดีเลยนะคะทุกคน อยู่ที่ริงโกะนะคะ Rinku Town นะคะ ก็มีแบรนด์ดังดังหลายๆแบรนด์มากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะ เป็น outlet ที่ใหญ่มากที่หนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้นะคะ เพราะว่ามีแบรนด์ดังหลายๆแบรนด์เยอะมากมายเลยนะคะทุกคน โอ้มีกระเป๋าสวยๆตั้งอยู่หน้าร้านเลยนะคะทุกคน น้องๆเข้าไปรอข้างในแล้วนะคะ เมื่อกี้บิวออกจากช็อปอามัวนะคะ ทุกคนก็ละลายซับไปอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็คือมาช็อปที่นี่ก็คือแบบถ้าอดใจไม่ไหวก็เตรียมตัวกระเป๋าแบรนด์ได้เลยนะคะ บิวอยากไปดูกระเป๋าสำหรับเอาไว้เดินทางนะคะ ของแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ของโลกัสนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบิวตามหาช็อปนี้กันนะคะ ทุกคนที่นี่ก็หลัง อ่าเป็นที่ช้อปปิ้งแล้วก็ยังมีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจชมวิวธรรมชาติด้วยนะทุกคน ทุกคนเห็นตรงโน้นไหมคะ วิวทะเลนะทุกคน ฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นสนามบินคันไซนะคะ คือช็อปเสร็จแล้ววิวก็จะพาทุกคนลงไป ดูทะเลตรงโน้นกันนะคะทุกคน วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะทุกคนฟ้าครึ้มนะคะ อันนี้คือวิวทะเล ด้านนี้ ตรงโน้นจะเป็นสนามบินคันไซนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวช็อปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปด้านล่างไปดู ทะเลกันนะคะทุกคน นี้แบรนด์รองเท้าแบรนด์ดังนะคะ วันนี้บิวมานี่ทุกร้านลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกร้านเลยนะทุกคน ช็อปที่บิวตามหาบิวหาไม่เจอนะทุกคน มันเยอะมากเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ ดูจากแผนผังแล้วคือแบบมีหลายช็อปหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะทุกคน คือบางทีก็เดินหาไม่เจอเดินหลงเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือช็อปที่บิวอยากไปนะคะทุกคน แต่ แต่ว่าบิว อยู่ตรงนี้นะคะ บิวอยู่ใกล้ช็อปกับไนกี้นะคะ เราต้องเดินวนมาทางนี้นะคะ ถึงจะเจอช็อปนี้นะคะ เยอะนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครแบบมีโอกาสมาเที่ยวที่โอซาก้านะคะ แล้วก็อยากมาหาซื้อของไปฝาก คนที่บ้านนะคะ ก็ให้มาที่ Rinku Town ได้นะคะ ทุกคนก็มี ช็อปให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ คือเดินไป เดินไป กระเป๋าแฟบไปนะคะทุกคน บิวเจอช็อปที่บิวตามหาแล้วนะคะทุกคน มันมีช็อปที่นี่เยอะเหลือเกินนะคะ ก็เลยแบบเดินวนตั้งหลายรอบนะคะ กว่าจะหาเจอนะคะทุกคน ช็อปโลโคสนะคะทุกคน บิวว่าจะมาดูกระเป๋านะคะ กระเป๋านะคะบิวอยากได้กระเป๋าที่มันแบบว่า กันน้ำได้ด้วยนะทุกคน ก็ มีให้เลือกหลายขนาดอยู่นะคะ เดี๋ยววิวขอเลือกกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ไม่มีกระเป๋าตัวที่วิวอยากได้นะคะทุกคน แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์เกี่ยวกับว่าขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่ากระเป๋าที่วิวอยากได้ไม่มีนะคะ ก็อดเลยนะคะ ตอนนี้วิวจะพาทุกคนไปที่ทะเลกันนะคะ ทุกคนไปกันค่ะ เห็น เครื่องบินด้วยนะทุกคนนน สนามบินคันไซนะคะ สนามบินคันไซเป็นสนามบินที่ ตั้งอยู่ เขาไปสร้างอยู่ที่กลางทะเลนะทุกคน ก็จากตรงโน้นนะคะดูเครื่องบินขึ้นแล้วนะทุกคนเห็นไหม นู่นนะคะ ก็ตอนวิวมาญี่ปุ่น ครั้งแรกวิวก็ลงที่สนามบินคันไซเนี่ยนะคะทุกคน ขึ้นไปแล้วนะคะ เห็นเครื่องบินทีไรก็ อดคิดถึงบ้านไม่ได้เนาะ ก็เป็นคนธรรมดานะคะ คนที่มาทำงานต่างประเทศเห็นเครื่องบินก็แบบว่า คิดถึงบ้านนะคะ แต่ทะเลที่นี่เขาไม่มี ไม่มีหาดทรายนะทุกคนก็คือมีแต่ ก้อนกรวดนะคะ ตรงนู้นก็มีแต่ก้อนกรวดนะคะทุกคน เดี๋ยววิวจะพาเดิน ลงไป ด้านล่างนะคะ ชมทะเลด้านล่างนะคะ
ไหนแล้ว
คือทุกคน แนะนำว่าถ้าจะมาเดินที่ Rinku Town นะคะ ต้องเอารองเท้าที่สบายเท้านะคะ เพราะว่าเดินหลายชั่วโมงมากนะทุกคนแล้วทีนี้
이용상의 매너를
รองเท้าไม่ใช่ว่า
바랍니다.
รองเท้ากัดนะคะ บอกว่าให้กัดรองเท้าก่อนแต่ว่ารองเท้ากัดก่อน
เอาติดก่อนไหมเอาติดก่อนไหม
มีพี่มิวมีพลาสเตอร์นะพลาสเตอร์ไหม
ไหนติดตัวไหนนี่นี่นะ
แต่ละมือแต่ละเดย์
หุ่นบักกันนึงนางอยู่ผู้เดียวอยู่หุ่น
introvert บ่
introvert หาแต่หมู
อืมมีหลายอยู่น่ะบ่ต้องย้านมันอืด
พูด ยาเอตาชินก็ไม่เก็บอยู่บ่ทอง
เออ เอาแบบเอาแบบผ้าไปมันจะค่อยเนี่ย
น้ำเปล่า
มีลือมีเยอะพลาสเตอร์น่ะ
มันสิตก
เดี๋ยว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 
พระอาทิตย์อยู่ใส่
เดี๋ยวพระอาทิตย์อยู่ไหน
เออ
วันนี้มันเมฆมันบังหมดแล้วพระอาทิตย์อยู่ไหน ตอนนี้กำลังซ่อมแซมตัวเองก่อนนะคะ
อืมพอละ
มันเป็นทางใดเบิ่งกันอ่ะมันเป็นหยังคือวุ่นวาย
เรียนร้อยเท่าไหร่
วุ่นวายแต่แต่อยู่เอ
เออรองเท้า
เอ้า
กีพะนะ
กัด
เอาไปเบิร์ดนี่ลงไปไปกดรับรองก็ถึงอันนั้นตู้นั่นน่ะ
อยู่ใส่ เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
นะคะทุกคนกว่าจะผ่านมาแต่ละช็อปนะคะทุกคน
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าขวดนึง
พี่มิวเอาน้ำอะไร
ไม่เอาค่ะจะกินกับเธอนั่นแหละ <laughs> ต้องผ่านความเจ็บปวดนะคะ กว่าจะได้มาซึ่งของ
เยอะแยะมาก
ดู แล้วทีนี้เอารองเท้าให้น้องเปลี่ยน แล้วน้องจะให้น้องใส่รองเท้าใหม่ โอ้ย
ติดไหมคะฟังติดไหม
นั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ คนเดียวร้องไห้ดิ นั่งดูเครื่องบินนี่ไม่ได้นะทุกคน มานั่งเหม่อนั่งมองทะเลแล้วก็มองเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงอยู่คนเดียวเนี่ยร้องไห้เลยนะ
อันนั้นตรงนั้นสนามบินเนาะเนาะนั่นเนาะนั่นเนาะ
ใช่ค่ะสนามบินคันไซนั่นเนี่ยนะทุกคน มันเป็นพื้นกรวดนะทุกคน ไม่ค่อยมีพื้นทรายนะคะ ต้องไปที่วากายามะนะคะทุกคนทะเลสวย แล้วก็ที่ที่ไหนนะทะเลสวยๆนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะจำไม่ได้ แถวคิวชูอะอะไรนะ เครื่องบินกำลังลงนะทุกคน ลงแล้ว
เหมือนน้ำมันจะขึ้นเลยนะใช่ไหมน้ำจะขึ้นหรือน้ำจะลงวะลึกอยู่นะพี่กิ๊ฟ
นี่คือหำหำชู
ลงแล้ว
ลึกอยู่นะเนี่ย
อืม
อันนั้นมันแค่สองลำยินบอกน่ะ
จอดบนพื้นแล้ว
เออสองละ
สองลำค่ะ จอดรอลงอยู่ตรงนู้น เพื่อน เพื่อนไม่ใช่เพื่อน
อืม
ก็คือทำงานที่บริษัทด้วยกันนะคะ แต่ว่าเขาเป็นวีซ่า วีซ่านักเรียนนะคะ มาเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะคะ วันหยุดก็เลยชวนกันมาช้อปปิ้งนะ
อืม
อืมวันนี้หกบรรยากาศหกโมง
อืม
หกโมงเย็น วันนี้ฟ้าครึ้มนะคะ ถ้าปกติถ้ามีแดดนิดหน่อยก็ทะเลตรงนี้ก็จะสวยเนาะกิฟ
เอาไปไหนแล้วล่ะหลับบ่น่ะหรือทำอะไร
เออตรงนั้นน่ะเล่นโทรศัพท์อยู่ เขาบอกว่าเขาเรียนเรียนจบคอร์สที่โอซาก้าเสร็จแล้วเขาจะได้ย้ายไปที่โตเกียวนะคะ ไปเรียนต่อที่นู่นแล้วก็หางานใหม่ที่นู่นนะคะ ก็ดีเนาะ เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะ ก็ดีเนาะ แต่เรามาวีทำงานไง
ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยยี่สิบเก้าใบนี่แหละ
อืมแต่ค่าอืม
แต่ละคอร์ส
แต่ค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะ ต้องทำงานด้วยแล้วก็หาเงินมาจ่ายค่าเรียนนะทุกคน วีซ่า วีซ่านักเรียนนะ วีซ่าเรียน ชีวิตก็ต้องเดินตามหาความฝัน <laughs> เออ ทุกคนต้องมีความฝันเนาะ ต้องตามหาฝันทุกคน จะได้มีแรงสู้ต่อ ทุกคนอยู่นี่มีที่ขายซิมการ์ดด้วยนะคะ ตู้ขายซิมการ์ดนะคะ ห้าวันนะคะ ห้าวัน unlimited นะคะ ห้าวัน สามพันเจ็ดร้อยเยนนะคะ เป็นตู้ขายซิมอัตโนมัตินะทุกคน อันนี้สิบวัน ห้าพันเยนนะคะ โอ้ สะดวกสบายเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ช็อปของได้เยอะเลยนะคะทุกคน ก็มาตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ครั้งหน้าบิวจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันอีก เพื่อนๆก็อย่าลืมตามบิวไปเที่ยวเหมือนอย่างเคยนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจบิวโดยการกดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ บิวจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะคะ วันนี้บิวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ